สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาแนะนำวิธีการถอนเงินจากเว็บ ipanelonline นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้เราคลิกที่ แลกเปลี่ยนเป็นเงินสดนะครับ อพอมาเจอหน้านี้นะครับ หน้านี้จะเป็น รายละเอียดของการแลกแต้มเป็นเงินสดนะครับ สมมุติว่าเรามี ห้าร้อย แต้ม เราจะแลกได้ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ถ้ามี สองพันห้าร้อย แต้ม เราจะแลกได้ ห้าร้อย บาทนะครับ แล้วถ้าเรามี ห้าพัน แต้ม เราจะแลกได้ หนึ่งพัน บาทนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตตัวอย่างของผมดูนะครับ ก็คือ แลก หนึ่งร้อย บาทนะครับ ห้าร้อย แต้มนะครับ ให้คลิกที่ คำร้องขอการแลกเปลี่ยนได้เลยครับ อพอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นการเลือกช่องทางการรับเงินนะครับ อันดับแรกให้คลิกที่ชำระเงินออนไลน์นะครับ จากนั้นเลือก PayPal สำหรับเพื่อนๆที่ถอนครั้งแรกนะครับ ตรงนี้ให้ใส่อีเมล PayPal ของเรานะครับ ตรงนี้ให้ใส่ชื่อนะครับ เป็นชื่อของเราให้ตรงกับ ชื่อที่สมัคร PayPal นะครับ จากนั้นช่องนี้ ช่องนี้ให้ใส่เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ เพื่อรับรหัสผ่านในการเบิกเงินนะครับ รหัสผ่านจะถูกส่งไปให้ทาง เอส เอ็ม เอส นะครับ ตรงนี้ให้ใส่เบอร์มือถือเลยนะครับ หลังจากใส่เบอร์มือถือของเราแล้วนะครับ แล้วก็ ให้เรากดรหัสรับรหัสได้เลยครับ อ่าโอเคครับ มีข้อความเข้าทางโทรศัพท์ผมแล้วนะครับ อ่าเมื่อเราได้รหัสจาก เอส เอ็ม เอส แล้วนะครับ ให้เรามากรอกตรงนี้นะครับ ตรงนี้ต้องตรวจสอบดีๆนะครับ รหัสผ่านที่ได้มาจะต้องกรอกภายในสองนาทีนะครับ หลังจาก เช็คดูเรียบร้อย เช็คความถูกต้องดูเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กด คำร้องขอการแลกเปลี่ยนได้เลยครับ อ่าโอเคครับ การดำเนินการประสบความสำเร็จ กดตกลงได้เลยครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนการ เบิกเงินจากเว็บ ipanelonline ทีนี้ก็รอเงินเข้าบัญชี PayPal ได้เลยครับ อ่าปกติจะ ใช้เวลาไม่เกิน สองถึงสาม วันนะครับ เงินก็จะเข้า บัญชี PayPal แล้วนะครับ อ่าเราจะมาดู รายการแลกเปลี่ยนนะครับ อ่าตรงนี้นะครับ เมื่อ เราได้ส่งคำขอการแลกเปลี่ยนแล้วครับ เราจะมาดูตรงที่ยังไม่ได้ชำระเงินนะครับ ตรงนี้ครับ เป็นยอดที่ค้างของเมื่อกี้นะครับ ที่กดเบิกไปเมื่อกี้นะครับ อ่าสำหรับเว็บนี้นะครับ ผมเบิกมาแล้ว สองครั้งนะครับอ่า สองครั้งก็ ครั้งละหนึ่งร้อยบาทก็สองร้อยบาทแล้วนะครับ เว็บนี้จ่ายจริงครับอ่าสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ หลังจากได้เงินเรียบร้อยแล้วผมจะมาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะครับ อ่าขอบที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ